คือคืออยากจะร้องให้อะเพราะเมื่อวานเนี่ยรายการหนึ่งอะพิธีกรชื่อดังเขาบอกว่าคนแบนฉันทั้งประเทศเพราะฉันไม่เปลี่ยนสัญญานคนจะแบนแต่วันนี้ฉันมาเนี่ยแล้วฉันเห็นพี่พี่สื่อมวนจนเนี่ยฉันฉันดีใจมากค่ะฉันไม่ได้โดนแบนค่ฉันดีใจฉันยังมีทางเดินอยู่ในประเทศนี้นะคะ ขอบคุณพี่พี่น้องน้องสื่อมวลชนทุกท่านที่เมตตาฉันนะคะที่ให้โอกาสฉันได้มายืนอยู่ตรงนี้ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะเ,เราโดนมาเยอะเหมือนกันใช่ไหมกับกับสิ่งที่เราได้ทํบอ,อกไปมันก็เป็นผลที่เราให้เราทอาไม่งั้นร้อนต่อไปคุระแม่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันมีการเตรียมกันไหมหรือว่าเขารู้ก่อนไหมว่าเราจะทำพฤติกรรมแบบไหนลครดิฉันเป็นเหยื่อค่ะท่าน คือเป็นเหยื่อเพราะว่าตอนที่เล่นกันน่ะเราเป็นแขกรับเชิญเราไม่ใช่เจ้าของรายการเขาบอกว่าเป็นแบทพีอาร์ฉันไม่ได้ทำพวกทำค่ะนะคะ,ะ,คะเพราะฉันถูกเชิญไปในฐานะแขกรับเชิญแล้วขณะนั้นที่ฉันแต่งหน้าอยู่เนี่ยยังแต่งไม่เสร็จเลยนะคะมดนำเออคนที่ถ่ายอัตยามกับแพรรี่เขาเดินเข้ามากับทีมงานอ่ะสิบกว่าคนมีทั้งมือเถือทั้งกล้องใหญ่แล้วก็เข้ามาเราก็เล่นกับเขาเขาก็มีด่าดิฉันว่ามึงอ่ะเอากระเทยทำผัวเราก็ไม่โกรธ มึง่ะไปขายอาหารเสริมให้มึงได้ก่อนกูขายน้ำพริกเราก็ไม่โกรธเพราะเราถือว่ามันคือการแสดงนะค่ะท่านแล้วก็บอกว่าโอ้ยรูปร่างมึงอย่างนี้เหรอกูเห็นแล้วกูก็ไม่เอาเราไม่มีอารมณ์เราก็ไม่โกรธคือล้อหยอกล้อล้อเล่นไงแต่คลิปเหล่านั้นไม่ได้ออกสู่สายตาท่านสื่อมวลชนหรือว่าสาธารณชนหรือในโซเชียลได้กลัมีแต่คลิปที่เขาตัดต่อเพราะดิฉันไม่ได้ถ่ายเป็นคอนเทนต์ของพวกเขาคะ่ะท่านตอนนั้นเป็นคลิปไลฟ์สดใช่หรอ ก็พวกเขาทำไม่ใช่ดิฉันทำดิฉันไปในฐานะแขก,กรับเชิญนี่ค่ะท่า,ทานแม่ยืนยันว่าถูกเป็นการสแสดงค่ะท่า,ทานจัดเซตเหรอมีคนบอกให้แม่ทาไม่มีค่ะก็คือว่ามันไม่มีสคริปไม่มีอะไรเขาเข้ามาก็เล่นกันหยอกล้อกันไปเข้าว่าดิฉันเราก็หยอกล้อ <c oughs> ทีมงานก็หัวเราะกันหมดเลยค่ะเสร็จแล้วเขาเขาเสร็จเขาก็กลับไปถ่ายของเขาเราก็นั่งแต่งหน้าจนเสร็จทีมงานก็มาเรียกไปเข้าฉากเข้าไปก็คือไปเล่นกับเขาถ้าท่านเห็นอีกคลิปหนึ่งที่มีมีเต้นเพลงเด็กวัดอะ ก็คือพวกเขาก็เปิดเพลงให้เราฟังแล้วก็แบบเต้นคุยกันสนุกสนานไม่มีอะไรแล้วหลังจากที่ว่าะชากวิกนั้นน่ะเขาก็ไม่ได้ร้องไหยยงน้นะโกหกบอกว่าร้องไห้ไม่จริงค่ะไม่มีเลยเพราะว่าเข้าไปในห้องน้ําแค่หนึ่งนาทีก็ดึงลงมามันเป็นที่คขอเป็นตะขาดดึงลงมาก็จบแล้วดึงมาตรงนี้ก็จบละแล้วก็เสร็จแล้วเข้าไปในห้องก็ตะโกนเลยปะน้ำเห้าแมาดามฟินแล้วก็เดินออกไป่ายโฆษณาชิ้นหนึ่งแค่หนึ่งนาทีหรอครับเป็นไปได้หรือท่าน มันเป็นไปไม่ได้มันต้องเข้าไปอีกห้องหนึ่งไงเพราะฉันนั่งไอห้องเนี้ยมันแบบตะโกนน้ำหอมมาเดินฝิ่นแล้วก็เดินออกไปขับรถออกไปเลยพอดีลูกน้องฉันขับรถไปต้องไปเลื่อนรถให้มันไงท่านแม่ยืนยันแม่เห็นกับตาว่าแพรลี่ไม่ได้ร้องไห้ไม่ได้ร้องไห้แล้วเข้าไปในห้องน้ำบอกห้านาทีก็ไม่มีหนึ่งนาทีแล้วหลังจากนั้นนะมดดำยังพาดิฉันไปไหว้พระพิคเนศไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมแล้วมีม,มีวุ้นเส้นด้วยนะวุ้นเส้นอนะ่ะ แล้วก็เจ้าของอะไรอาหารไอไอไอ,อสครีมอ่ะฉันแล้วก็มีแจ็คแฟนฉันมีอาจารย์อุ๋ยชื่อดังแล้วก็มีอีกสิบกว่าคนฉันไม่รู้จักอ่ะแล้วมดดำว่าเป็นคนนําสวดแล้ให้ฉันจุดธูปด้วยแล้วอาจารย์อุ๋ยก็ปักให้ฉันบอกว่าวันนี้เป็นวันเปิดรายการแรกอีพแรกของคุยแหลกแดกดับอุ้ยแดกดึก <S <S แค่นั้นเองแล้วหลังจากนั้นนะคะฉันเข้าไปในห้องน่ะที่จะเตรียมถ่ายทำอ่ะคุณต้นชนลำพีอ่ะเจ้าของรายการยังมา ยกมือไหว้ฉันมาแบบแม่กินโน่นแทนต,ตเขาก็มาชวนกินอันโน้นแม่อันนี้ก็อร่อยหลอไม่มีอะไรเลยค่ะจนกระทั่งจูๆ่ๆมาเข้ารายการนะคะมดดำก็บอกว่าอทีมงานเขาเคททาเป็นดูอย่างเงี้ยดูไอโฟนบอกอุ้ยตอนนี้แพรลี่ร้องไห้ใหญ่เลยไรสดอยู่แล้วก็วินาทีละหมื่นเลยฉันก็ตกใจแล้วมดดำบอกว่าแม่ขอโทษเขาเนะบอกได้ได้ค่ะ แล้วแต่ท่านเถียงบอกว่าม okay, ันเป็นการแสดงทาไมต้องขอโทษและแยดแฟนฉัน so ก e hm, ับอาจารย์อุ๋ยเขายืนอยู่ฝั่งตรงข้ามที่โต๊ะที่ท่านเห็นน่ะเขาก็ทหน้าเนี้ยเหมือนแบบแม่หยวนอออาหยวนก็หยวนนะฉันก็แบบโอเคฉันก็ยกมือไหว้ขอโทษคราพอเสร็จแล้วมดดำบอกว่าเอาพวกเธอถ่ายทําเสร็จแล้วตัดต่อแล้วไปลงในเพจคุยแดกแดกดึกนะก็แค่นั้นเองแล้วก็เป็นลงตอนเช้าค่ะท่านแล้วทําไมคะลงตอนเช้าทําไมคุณยังไม่หยุดด่าฉันคุณโพสด่าฉันมาจนถึงตาย แล้วเสร็จแล้วเมื่อวานเนี่ยหนุ่มกัญชัยไปออกรายการที่เล่าข่าวอะไรเนี่ยใส่ใส่ใครบอกว่าฉันน่ะเป็นแบ็คพีอาร์ฉันไม่ได้ทําค่ะพีอาร์ตอนนี้พวกเขาทําค่ะแล้วบอกว่าฉันน่าต้องเปลี่ยนสันดานถ้าคุณคิดว่าเรื่องคงคุณใหญ่เส้นเลือดจะแตกก็เส้นเลือดจะแตกลองคุณมาอายุหกสิบสี่เหมือนฉันสิว่าเส้นเลือดแตกมันเรื่องใหญ่มากมันคือเป็นอามพฤกษ์อัมาพาตตลอดชีวิตนะคะฉันไม่มีลูกเลี้ยงฉันต้องเลี้ยงตัวเองนะคะท่านลูกไม่เลี้ยงฉันค่ะท่านแล้วเสร็จระบาททำไมไม่ไปหารู้ค่ะ เส้นเลือดแตกต้องไปหาหมออยู่แล้วแต่คนที่ครังมันชเป็นเส้นเลือดแตกใครอ่ะก็เขาด่าฉันทําไมหนุ่มไม่เข้าไปดูในเพจเขาล่วว่าโพษด่าฉันมีคนที่เข้าไปด่าฉันเป็นเป็นรวมหลา,ายหลายคลิปเกือบสิบล้านด้าด่าฉันจะเกือบแสนคนนะ่ะแต่ประเด็นที่เขามาว่าคุณแม่มันเกิดมาจากการที่คุณแม่ไปดึงวิกท่านคะไอ้เรื่องดึงวิกเนะี่ยเคยไปออกรายการแย่งซีนนะคะท่านแย่งซีนนะ่ะ ก็ฉันก็เล่นกับมานมันก็จะลองก็แบบว่าไม่ได้ดึงจริงเพราะปัดป้องอะไรก็แบบเป็นแบบ acting acting เพื่อทําให้รายการดังทุกรายการที่เปิดใหม่ต้องให้แม่ลีนาไปเจมิมแต่นี้แม่ลีนาเป็นคนจริงใจคือแบบว่าถ้าขาดว่าเชิญฉันไปแหละว่าฉันไปทําเป็นดัตจริเป็นผู้ดีค่ะท่านโมด,ดามแค่ค่ะใครจะดูค่ะท่านจริงไหมอ่ะฉันไปถึงบะฮาวะคุณสงสารเพราะว่า ep แรกออกอากาศไปนะท่าน 15นาทีมีคนดูแค่ห้าคนเทพพี่หม่มฉันสงสารฉันแชร์มาเพจฉันได้4,007แล้วฉันตอนนั้นจะบอกโอ้ยคราวนี้ไปกูจะเล่นใหญ่ให้แม่งดังข้ามคืนเลยฉันก็ไม่คิดว่ามันจะมาซวยคนดา่าฉันทั้งประเทศแบบนี้ไงท่านแลแ<ค>้วก่อนที่เราไปดึงวิกเขาเหมือนไปดึงหัวโขนเขาเพราะว่าเขาบอกว่าเขาไอศึกมาแล้วเขาต้องใส่วิกคือน <บ ó S 3> อั่นคือรูปหลักเขาใหม่แล้วตรงนี้ท่านคะกะเทยอ่ะก็คือหัวโปกเวลามันทะเลาะกันอยู่บนเวทีเนี่ยมันตบกันมันจิกมังกรมันกระชากหัวเลยค่ะ แล้วก่อนที่แม่จะมันไม่มีรกคะก่อนที่จะแม่จะทําแม่บอกแพรี่ก่อนไหมท่านคะไม่มีสคริปต์ค่ะอ้าวอย่างสมมติเขาด่าฉันจะมีใครไปบอกให้เขาด่าไหมว่าดิฉันเอากระเทยทําผัวฉันยังไม่โกรธเลยมาแช่งฉันว่ามึงไปขายหาเสริมมือให้ได้ก่อนเถอะเยอะเยอะฉันว่าฉันขายไม่ดีฉันยังไม่โกรธเลยท่านแล้วมาบอกว่ารูปร่างฉันน่ะเห็นแล้วจะแบบอ่ไม่มีอารมณ์อ่ะฉันก็ไม่โกรธท่านคะแล้วแค่แค่ฉันเห็นเขาเหมือนกระตุกกตาบาร์บี้มันน่ารักฉันไม่มีลูกสาว ฉันก็แบบอยากจะแบบเล่นหยอกลูกสาวแรงๆแค่นั้นเองอุ้ยทำเป็นเรื่องใหญ่โตเขาบอกเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเลยนะท่านคะกระเทยทุกคนเขาก็ใส่วิกหมดละค่ะหนูไม่ได้เอเวลาเวลาเวลาจะเอาเอากับผู้ชายอ่ะมันต้องถอดวิกไม่งั้นมันไม่มันเออให้คะแต่กระเทยทุกคน ชอบให้ yup. ดึงวิกเปล่ามันไม่ชอบให้ดึค mm ่ะเมื่อวานนี้ฉันค yeah ุยกับเต๋าทีวีปูนั่นเนี่ยเจ้าแม่อันดับหนึ่งของประเทศนางก็เป็นกระเทยแต่พี่เต่าไม่ได้ใส่วิ้นะคะแม่ไม่เขาก็าเขาก็รู้ไงเพราะเขาอยู่ในวงการนี้มา30ปีเต๋าก็บอกโอ้ยอย่ามาแดดจริตแค่กระเทยหัวเป่าเขาก็ตบกันฉากผมกันบนเวทีไม่เคยเห็นหรอค่ะแย่งมงกุฎพีดีนางงามก็ไปตบนางงามต่อหน้าเวทีไม่เคยดูกันหรอกค่ะคุณแม่มันเหมือนมันเหมมือนนว่าัเป็นของสูงหัวแบบไม่ควรเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือ คือเปนหลายลคนพเพราะอะไรเพราะวันหนึ่งมีคนมาเล่นหัวเราเราจะโอเคไหมอ่ะมาเล่นฉันให้นะมามาดึงเพชรนอ่ะมาดึงสิเธอร้มนริงมาเล่นอ่ะแม่ สรุปวันนี้ที่แม่ออกมาพูดเนี่ยแม่รู้สึกเสียใจหรือว่ารู้สึกว่าเราโดนเป็นสกรภู่าจะดำเนินคดีเขาดำเนินคดีไปแล้วค่ะท่านเมื่อวานนี้แจ้งความไป3คดีก็คือ p d p a พเอระอรุคฉันไปโพสให้คนเข้ามาด่าฉันสองขู่เข็นให้ตกใจกลัวครอบคุณปล่อยให้ f อคุณเนี่ยเข้าไปบอกว่าจะมาตกฉันใ้ซิลิโคนทะลุอีกรอบหนึ่งสามหมิ่นประมาทในการโฆษณาและวันเมื่อวานไปออกรายการคุยแซบโจไปด่าฉันอีก แต่ฉันไม่ฟ้องรายการเพราะฉันไม่เลาะกระสื่อสื่อเป็นผู้มีพระคุณปั้งฉันให้เกิดฉันก็ฟ้องแต่เขาเช้าไปแจ้งความมาแล้วค่ะท่านแต่ว่าบันทึกประจําวันของโชว์ไม่ได้นะมันมีกฎหมายพีดีพีเอครัถามนี้แล้วมีโอกาสจะขอแจ้งความ้วไปคุยกันดีๆไหมครับอ้าวถ้าสมมติเขามาขอโทษฉันคิดว่าต้องมีอยู่แล้วผู้ใหญ่เพราะว่าวันนั้นที่ไปโรงพักอ่ะไอ้นักข่าวอมรินทีวีก็ถามแม่จ่ายเท่าไหร่ถึงยอมความแบบอย่าพูดเรื่องเงินขหาว่าฉันหน้าเงิน เขามาถามแล้วแม่จะไม่ขอโทษเขาหน่อยลูกจ๋าขอโทษไปแล้วตอนที่มดจำไม่ขอโทษแล้วคลิปสื่อออกไปทั้งประเทศลูกไม่ได้ดูไม่ได้ทํากันบ้านเลยค่ะไม่ไม่นอธิบที่มดจำให้ขอโทษต่อตัวแม่แม่ขอโทษแบบจริงใจหรือว่าขอโทษเพราะว่าโดนเธอดูสิหน้าฉันเสียงน้ําเสียงจริงใจมากดูีนึงก็รู้แล้วใช่ไหมลูกไม่ได้ตอแหลเลยแล้วแบบแล้วแบบตัวต่อตัวเหรอแม่แม่จะมีโอกาสได้คุยกับท่านคะดิฉัน64ี่ อ่าอันไหนั็มาหยุดให้ฉันปรบก่อนจะมีอากาศได้ขอโทษเขาตัวตัวคือคือฉันหน้าหกสิบสี่แล้วนะคะท่านดิฉันถูกกระทําค่ะท่านเขาโพสต์ด่าดิฉันหยาบหยาบขายๆายตั้งแต่ตีหนึ่งจนถึงสว่างคนดูก็สิบกว่าล้านขายดีได้ตั้งสองล้านแปดมีเงินไปมั่นผู้ชายละแต่ฉันก็ได้มาหักค่าทั้งแต่งหน้าค่าตากล้องเงหลือเจ็ดพันโดนคนด่าทั้งประเทศแล้วจะคนจะมาตกฉันอีกอ่ะ เมื่อกี้เช้าฉันจะมาเนี่ยฉันไปแจ้งความหน้าโรงพักตำรวจต้องส่งฉันขึ้นรถนะคะมาถึงนี่ฉันต้องก็ไปหลบข้างในไม่กล้าเดินออกไปข้างนอกตอนนี้เรามันเจ็บจมูกค่ะท่านกลัวเดี๋ยวต้องไปผ่าตัดรอกค่ะท่านเพราะว่ามันยังไม่เข้าที่เดี๋ยวมันเบี้ยวค่ะท่านมันอีกเรื่องหนึ่งที่คนสงสงยคือตอนกลางคืนเราขอโทษไปแล้วนะแม่น้องพอตื่นเช้ามาทำไมเราไลน์แล้วเหมือนเราพูดอีกอย่างคือถ้าท่านดูให้จบนะคะมันเป็นเ c มัน5 0 0 0คนเข้ามาด่าดิฉันถล่มดิฉันแล้วดิฉันก็มาเห็นที่เขาโพสต์ เราก็เลยชี้แจงไงแบบเอามันไม่ใช่นี่มันเป็นการแสดง<ม>คุณก็ด่าฉันทําไมคุณจะต้องมามาด่ากันไปด่ากันมาก<ม>็จบไม่มีอะไรก<ม>็เป็นการแสดงทุกครั้งเวลาไปออกรายการมาน่ะนะเราก็บอกเป็นการแสดงนั้นลูกก็จบได้ดีนะคะอันนี้ก็การแสดงม,มันไม่มีอะไรจริงๆกับท่านถ้ามีเขาต้องโวยวายดิฉันตอนนั้นมไม่มีเลยค่ะขนาดตอนดิฉันกลับนะ ทีมงานของไอตีทายครัวเขายังมาแับแม่จ๋าแม่ยันคิดมากอย่าอย่านอนให้หลับนั้นนะยังเอาลูกชิ้นให้ดิฉันมากินที่บ้านเลยถ้ามันมีเรื่องจริงมันต้องไม่มีอย่างนี้จริงไหมคะแม่มรู้สึกว่าที่เขาอ่ะคลิปแม่ขอโทษไปอ่ะแล้วเขาบอกว่าจะมาลงตอนเช้าอ่ะแล้วเขาไม่ได้มาลงตอนเช้ารู้สึกว่าลง<อ>ลงค่ะแต่ลงช้าหน่อยเพราะว่าตอนที่าช้าไปไหมเขาเข้ามาขออนุญาตแม่แล้วแม่นอนตื่นสายเพราะว่า นอนไม่หลับทั้งคืนจนมาสลบตอนหกโมงคึ่ง<ม>แล้วสิบโมงโทรศัพท์ดังเอาทุกที่สานักไปโทรมาสัมภาษณ์ฉันน่ะแล้วก็เสร็จแล้วกว่าจะให้สัมภาษณ์ไลายเสร็จไลา์สดมาดูอ้าวเขาส่งไลน์มาขออนุญ,ญาตลงเพราเขากลัวกฎหมาย PDP A บอกแม่คะ่ะขออนุญ,ญาตเอาคลิปลงได้ไหมคะอบอกได้คะ่ะความผิดของแม่เองค่ะ แม่กลัไหมว่าถ้าเราพูดถึงเขาเรื่อเดี๋ยวเขาจะมาฟ้องกลับว่าหม,ม,ม,มิ่นประมาทเราไม่ได้หมิ่นประมาทเมื่อกี้นี้ที่พูดไปไม่มีข้อความใดหมิ่นประมาทแค่เล่าเหตุการณ์ที่ท่านสื่อมวลชนทุกท่านที่อยากจะทราบเหตุการณ์บอกว่าไม่มีเรื่องทะเลาะก,การเป็นการแสดงกับท่านาคนที่ได้ประโยชน์คือเขาอย่างน้อยๆเนี่ยดังไปทั้งประเทศคนเข้าข้างทั้งประเทศเขายของกําไรดีขายได้ตั้งสองล้านกว่าแบาบทแต่ ทางรายการก็ได้ประโยชน์ท่านคนรู้จักรายการทายในข้ามคืนทางมดดำได้ประโยชน์ไปแถลงข่าวหน้าลินิกรับไปสามแสนสื่อตามทางามดดำไม่มีสื่อตามมากี่ปีแล้วออพอเป็นข่าวนี่สื่อตามเกือบ20ช่องใครได้ประโยชน์แต่คนที่ฉันซวยที่สุดคือฉันราะคนจะมาตบฉันและฉันโดนด่าทั้งประเทศและเฉินอามดดำยังไปบอกอีกเมื่อคืนนี้บอกว่านางป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจริงไหมคะฮะจริงไหมถ้าซึมเศร้าตอนที่ ท,ที่ฉันเน่ยโดนเปิดสถานเนี่ยจริงค่ะท่านฉันเคยคิดจะฆ่าตัวตายเพราะตอนนั้นฉันเจงไป25ล้านแล้วฉันไม่มีเงินกินข้าวแต่ตอนนี้ท่านดูว่าที่ฉันซึมเศร้าไหมคะไม่เป็นสติสัมปชัญญะครบมากค่ะท่านอแล้วคุณดามเขาได้มาไก่เกี็ดกัเราไหมครับเป็นคนกลางเขาโทรมาเพราะว่าพอพอเขาแถลงข่าวเสร็จเนี่ยฉันกำลังจะหนักฉันเลยลงมาไล่สด่ามันเลยใช่ คือไม่ได้ด่าหยาบๆาคายแค่บอกไอ้ที่มึงไปบอกน่มึงตอแหลมันไม่ได้เลาะให้แล้วมึงบอกควบคุมกูไม่ได้มันไม่จริงอ่ะก็มันไม่มีสคริปมันจะควบคุมไม่ได้ก็ต่างคนก็หัวรอกกันคิดคบมันไม่มีสคริปค่ะมันจะควบคุมไม่ได้ยังไงใช่ไหมคะคุณแม่กลัวตีคนอื่นไปเลยเรา ไะท่านขาฉั่เ่ยตกงานมาห้าเดือนแล้วค่ะท่านวันที่สิบแปดนี้ดิฉัชนฟ้องไอ้คนที่ทำพี่เนตกงานห้าสิบล้านกําลังจะยื่นฟ้องศาลแพงเมื่อวานดิฉัชนก็ฟ้องมันคดีอาญาไปแล้ววันที่สิบเอ็ดมกราฉันก็แจ้งความจับมันแล้วที่กองบัญชาการสอบสวนลาแล้ววันนี้ท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางจะให้ตำรวจนะคะย่อเอาเรื่องเนี้ยมาที่สาพอญาไทยแล้วก็ออกหมายเรียกหมดเลยแต่ยังไม่บอกว่ามันเป็นใครให้มันเจอกันที่ศาล เชิญเลยค่ะมันไม่มีอะไรที่เราไปทําให้เขาอับอายขายหนะ้ามันเป็นการแสดงแล้วคนที่ปล่อยคลิปพวกมันปล่อยไม่ใช่ฉันปล่อยเพราะฉันไม่ได้ถ่ายคนทำคอนเทนต์ก็มาอันหนุ่มกันชยัยแบบรู้ไหมว่าที่คุณทำแบบแบ็คพีอะกูไม่ได้ทาค่ะคนที่ทำรายการเขาทำค่ะแม่ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยเขาเป็นคนปล่อยคลิปถ้าคุณคิดว่าอันนั้นมันทําให้คุณอับอายขายหนะ้าคุณไปปล่อยคลิปทําไมคะพรานแม่แหละคุณบอกว่าถ้าเป็นการแสดงเนี่ยมันต้องมีสกิปมีต้องมีเตรียมไว้ไม่มีหรอกค่ะท่านเพราะว่า สมัยใหม่เนี่ยเขาชอบเรียวค่ะท่านรายการไหนใช้สกิปรายการนั้นจึงไม่มีเรตติ้งมันต้องเรียวอย่างเดียวนะคะทำไมทิกตอกมันเกิดทำไมคนหน้าใหม่ๆมียอดวิวเป็นแบบร้อยล้านวิวแล้วทั้งทั้งที่หน้าตาก็ขี้เลยบ้าบ้าบอก็ยังดังเพราะเขาชอบความเรียวเพราะฉะนั้นทุกรายการเดี๋ยวนี้ไม่มีสกิปใช้ความเรียวอย่างเดียวค่ะท่านน,นับตอนนี้แม่คิดว่าสิ่งที่เราแม่ได้ทำแม่ได้ทำมันมันถูกหรือมันผิด คือคือกาบเรียนนะคะว่าเจตนารมของเราเนี่ยคือทําอย่างไรก็ได้ให้รายการเขาดังผ่านในข้ามคืนแล้วเราก็ซวยไงไม่คิดว่าเขาจะเล่นเราแรงเราตกเป็นเหยื่อของเ้าว่าพวกเขาวางแผนว่าเดี๋ยวมึงออกไปนึ่งไปไล่สดาเลยนะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะให้นี่ทาคลิปขอโทษแล้วไปโพสต์ตอนเช้าแล้วเดี๋ยวในเพจเขาสื่อตามเยอะเขาก็แย่งกันไปลงข่าวทีนี้พรุ่งนี้ตีข่าวเลยโอ้โหดังระเบิดคนที่ได้คือใครรายการได้ ใช่ไหมอ่ะมดดําได้แพร่ได้ขายของขายดีคนรู้จัก,จกท่านขาขอความเป็นธรรมท่านเข้าไปดูย้อนหลังในเพจนะคะก่อนที่จะด่าดิฉันนี่ยได้แค่หกหมื้าคลิปหนึ่งรีวิวว่าไม่มีคนดูแต่ครั้งนี้มาโอ้โหกระแสเปรี้ยงปรังขาน้าพิกไปสองล้านแปดเอาไปมัดผู้ชายสองล้านเลยค่ะคะุแม่มาทิ้งเขาลมืก็ลงเองค่ะคุณค <c oughs> ไปดูในเพจท <c oughs> ่าลงเองนะคะฉันไม่ได้ใส่ร้ายค่ะ คือคุณไปดูในเทปเท่าค่ะแม่กับกับสิ่งที่ทเขาเข้ามาตอบว่าคุณแม่นะ,ะตอนเนี้แม่แม่อยากจะแม่รู้สึกเสียใจไหมหรือว่าแม่อยากจะปรับเปลี่ยนวิธีการทํางานคือคือคอย่างนี้ะนะคะท่านดิฉันนะร้องไห้ทั้งคืนเลยแล้วดิฉันผ่าตัดจมูกอันยอยนั้นมุกไหลยางเงี้ยหกชั่วโมงตอนนี้จมูกเน่าแล้วเหม็นมากแล้วก็เจ็บไปหมดเลยอ่ะมันเครียดน,นะคะท่านร้องไห้หกชั่วโมงอ่ะมันได้รับบทเรียนจากเรื่องนี้ไหมแม่เราจะเปลี่ยนแปลงวิธีการไม่เปลี่ยนแปลงค่ะท่านเพราะว่า ใครที่มันดัดจริตตอแหลบุคคลิกคุณเป็นอย่างนี้ลูกคุณเป็นอย่างนี้คุณแสดงเลยเพราะประชาชนก็ต้องการดูความเรียว<ม>เขาไม่ได้ต้องการมาทําว่าเว้คุณลีน่าจงต้องดัดจริตตอแหลทําเป็นแบบท่านมาเต็มแค่ท่านม,นเมานมนเต็มขามนั่นมันความคิดของเบิง<า>แต่ถามประชาชน<ม>ที่ดูว่าเขาอยากดูอะไร<ม>ถึงแม้ว่าจะโดนด,าด่าแต่ก็จะไม่เปี่ยกใช่ไหมคะแม่ฉันบอกคุณพี่สื่อมลชนเลยนะคะ ทัวน่ะทำอะไรที่ฉันไม่ได้ค่ะฉันเป็นแมวเก้าชีวิตอยู่มา26ปีเน่ตไอดอลคนไหนมาแล้วบอกว่ากูดังกว่ามึงมึงตายหาไปหมดกูยังอยู่ค่ะทัวทำอะไรกูไม่ได้มืม่บอวาัหามด่เบอกว่าไม่มีมอดังดีมากวันนั้นอฉันด่ามันมันโทรมาทันทีเลยนะ ให้อาจารย์อุยโทรมาแบบแม่หนูหนูกราบขอโทษแม่แม่มีพระคุณกับหนูแม่ปั้นหนูมาตั้ง15ปีหนูนขอโทษจริงๆเดี๋ยวหนูให้เงินแม่อีกหมื่นหนึ่งก็โอนมาทันทีบอกแม่เดี๋ยวหนูะพาแม่ไปหาหมอ,อเพราะว่าหลังฉันก้มไม่ได้ไงมันเส้นเอ็นยึดเขาดีค่ะเขาดีแต่ฉันโมโหไงบอกทำไมมึงไม่เข้าข้างกุ้มไปเข้าข้างแพรี่เนี่ย <S <S แล้วไปบอกมันร้องไห้มันไม่ได้ร้องไห้ยี่แจ๊อีกคนมึงเมื่อคืนออกแฉมึงก็บอกร้องไห้อย่ามาตอแหลคุอยู่นี่อะไรกัน ว่าอยู่ในนั้นตลอดเวลาเลยจะมาตอแหลเนี่ยลูกน้องฉันก็เป็นพยานได้เรื่องที่เกิดที่เขาบอกมามันไม่มีความจริงเลยหรอ่ไม่ใช่ค่ะฉันไม่ฉันตกเป็นเขามันคงแปลว่าเขาคงเมย์บอกว่าเออเดี๋ยวมึงออกไปนี่มึงก็ไปไปไล่ด่ามันเนาะเพราะว่าเขาก็รู้ว่าถ้าแพรลี่ทะเลาะกับฉันอะเลกติ้งวุ่นพงศ์้าอะไรพระข่าวก่อนที่มันด่าฉันหยาบหยาพิาอยอุ้ยคนก็ไปลงทุกช่องเลยนะเล็ติ้งสิบวละแล้วเอามันไปเป็นพิธีกรรู้ไหมเนี่ยเดี๋ยวนี้นะเธอถ้าทำตัวดีนะเป็นคนดีนะ ไม่ได้ดังค่ะตั้งดาลีนะจังให้มันจมดินไปเลยมึงจะได้เป,ป็นวิศกรทุกชองแล้วทุกคนจะแย่งตัวแล,แล,แล้วมึงก็จะรวยแต่พาอตอนนี้แม่คิดว่าแม่เป็นเหยื่อของเรื่องนี้อยู่ใช่แล้วฉันเสียใจมากอ่ะไม่รู้ต้องมีอมรินทีวีมาอยู่ในนี้ต้องกราบขออภัยนะคะเช้านี้ฉันตื่นมาฉันเห็นคลิปในทิกตอกว่าบอกอุ้ยไปเอาอีปวินอีปวินเป็นพวกลมเจ้าแค่มันเป็นคนที่เฮี้ยที่สนไม่ไ้เกี่ยวกับเรื่องนี้เมราอีปาวินอ่ะมัน ฉันเกี่ยวกับเรื่องนี้ไงว่า,าไปกระชากห,<ป>หัวอีพารลิงแล้วก็แบบว่าเป็นคนเลวไม่ดีมาเรื่องนี้ก่อนมาเรื่องนี้ก่อนมาเรื่องนี้ก่อนคนแม่ามา เราเราจะสามารถร่วมงานกับเขาได้อีกไหมครับผมได้ฉันบอกเขาไม่อยากร่วมกับเราแล้วก็ช่างหัวมันเพราะว่าฉันไปออกสองรายการไม่ใช่บันเชิญบันไอไอีเอทีรายการสุดตาพาตะลุยเขาเชิญฉันแล้วเขาเคยถ่ายฉันลุเลตติ้งอันดับหนึ่งคนดู10สิบล้านมาเตอมฉันสิวันฉันก็เกรงใจอมรินมีพระกุลปั้นฉันดังฉันก็เลยไปแล้วก็ช่องแปแย่งซีน เฮียฮ้อนะปีหกศูนย์หกหนึ่งให้เงินฉันตั้งหลายแสนให้ฉันไปเป็นพิธีกรคู่กับพี่ตุ๋ยได้เงินจากเฮียฮ้อหลายแสนแล้วเป็นรายการเฮียฮอไม่ไปก็เนครคุณฉันก็ต้องไปพี่ไม่ได้มันเชิญนะคะถ้ามันเชิญให้หล้านหนึ่งก็ไม่เอาคะ่ะแม่บอกว่าพอภาพพอภาพคุณแม่เป็นแบบนี้คนจะไม่กล้าจ้างงานใช้งัวมัมเพราะว่าทุกวันนี้ก็ไม่มีงานตกง,งานมาเดือนแล้ว <hid> ไม่แคร์อะไรแล้วหรอไม่แคร์แล้วเดี๋ยวมันจะตายแล้วไง64ี่แล้วไงท่านแม่คิดไหมเราะว่าสิ่งที่เราพูดไปวันนี้บางคนเขาอาจจะรู้สึกว่าไม่เชื่อในสิ่งที่เราพูดเราอยากอธิบายอะไรเพามันอยากจะบอกไม่เชื่อก็เรื่องของมึงค่ะมึงไม่ได้ให้กูใจเพราะใครๆก็คิดว่ากูชั่วอยู่แล้วไงกูพูดอะไรก็ไม่มีใครเชื่อไอ้นั่นมันพูดอะไรเชื่อมันทั้งประเทศสื่อเข้าข้างมันหมดแล้วยิ่งมันอยู่สองช่องใหญ่เป็นผู้ประกาศข่าวอย่างเงี้ยช่องเขาก็ต้องเข้าข้างใช่ไหมลงข่าวพาดหัวก็ว่าฉันนไม่ดี เขาก็นํานเสนอข่าวฉันนะคะท่านไม่ได้ว่าแบนฉันนะคะโบฉันก็ดีใจมากขอบคุณท่านมากเลยที่ท่านไม่ได้แบนดิฉันให้โอกาสดิฉันได้ชีะะ้แจงค่ะแต่ว่ายืานยันว่าสิ่งที่เราพูดเราสติสัมปชัญญะครบถ้วนที่พวกเราไว้ต้วนไม่บ้าไม่บ้าจริงๆค่ะ<า>เอาเอาไปตรวจได้เลย<ม>เพราะว,ว่าดิฉันเป็นทนายความค่ะท่านถ้าเป็นบ้าเนี่ยเมื่อวานไปแจ้งความได้เหรอ ท่านไปดูคลิปฉันสั่งพนักงานสอบสวนแลวคุณต้องพิมอย่างนี้อย่างนี้พนักงานอย่างพิมไม่เป็นฉันสอนเขานะคะฉันสอนตำรวจให้พิมพ์ค่ะนจากแพรลี่ที่เราจะแจ้งความแล้วแล้วคนเข้ามาคอมเมนต์ด่าเราครับไม่ฟ้องพวกมันไม่มีเงินไม่ให้ค่าพวกเกียนคีย์บอร์ดไม่เอาเลยไม่เอามันไม่มีตังค์จ่ายเราไงเสียเวลาค่ะท่านนี่อยากดังต้องทะเลาะกับคนดังอามันได้พูดทุกอย่างมันสบายใจไหมครับตอนนี้ดีใจมากเป็นเป็นต้องจําไว้ว่า เป็นประสบการณ์ในชีวิตแล้วก็เป็นเกียรติยศกับชีวิตที่พี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท,ท่านทั้งน้องๆทั้งหลายที่เมตตาแม่เนาะอันนี้จะเป็นเกียรติยศของชีวิตแม่นะไม่เคยแถลงข,าข่าวนครั้งแรกในชีวิตนะแล้วพวกท่านมากันเยอะอย่างเงี้ยมันจะเป็นเกียรติยศของชีวิตแม่แม่ตายไปแล้วแม่ก็นอนตาหลับขอกราบขอบคุณสื่อๆทุกท่านที่ไม่ได้แบนแม่เลยขอบคุณค่ะ ย,ยังยังมีอะไรคาใจไหมแม่ที่ยังพูดยังยังพูดไม่ได้ไม่อกหรือจะมีอะไรบอกแพรวันพแพรีไ่ไหมเออแพรี่คนเรานะคะคุณเป็นถึงผู้ประกาศข่าวช่องใหญ่้ลยอมรินก็อันดับหนึ่งช่องแปดก็อันดับหนึ่งเ<ม>พราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นผู้ประกาศข่าวมืออาชีพเขาจะไม่ไปโพษดา่าใครหยับๆยใครายๆทั้งวันเพราะว่าเราต้องเป็นบุคคลพิเศษบุคคลหนึ่งมีจรรยาบรณมีวิจารณญาณมีคุณธรรมเพราะสื่อคือกระบอกเสียงของประชาชน แล้วส่วนที่บอกว่าพี่หนุ่มกัญชัยบอกว่าจะแบนแบนไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าสื่อทุกท่านนี่คือผู้มีเกียรติผู้มีจรรยาบรรมมีจริยธรรมมีวิจารณญาณไม่มีใครที่คุณมาสั่งให้เขาแบนได้เขาจะทําข่าวก็คือหมายความว่าต้องเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนแล้วข่าวนั้นประชาชนสนใจแล้วทาไปแล้วเนี่ยมีเรตติ้ง ไปสั่งเข้าแบนไม่มีใครเขาฟังคุณหรอกคะ่ะเพราะพวกนี้สื่อท่านท่านทุกนี้มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีทุกคนเพราะว่าฉันอยู่ร่วมกับน้องๆเหล่านี้มาเนี่ยในวงการนี26ปีฉันรู้ว่าน้องๆทุกคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีใครก็สั่งไม่ได้ะคะ่คนะแบบม่แม่ค่ะแม่แม่ค่ะแม่ซับซับหน้าก่ากอนมันเขาเห็นเหงื่อจะได้สงสารไงเขาชอบความเรียว